Heart's a stereo. It beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every note. Make me your radio and turn me up when you feel low.
โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่าน พบกับผมในเกม Goosebumps Night of Scares โอเคครับ เริ่มเกมกันเลย เฮ้อ ก็เป็นเด็กฝึกงานของค่าย นี้
Come over here.
ไอเอลสไตล์ เรียกเขาเรียกอยู่ไหนอะ
Quick, there's not much time.
เฮ้ย เอ้า เจ้า คอมนี่
I'm R L. Steinwriter. I mean, I'm a writer.
ไม่ใช่เครื่องคอมเขาเรียกเครื่องดีด
I'm a tightwad.
นี่ทำไมเป็นเงี้ย
I mean, I'm a Stein.
เขาบอกว่าเขาโดนผนึกอยู่ในเครื่องนี้
R L. Stine, a writer.
ถูกขังไว้ในเครื่อง นี้
I wrote Goosebumps, you know, over four hundred million and worldwide.
แล้วเขาให้เราเขาให้ ผมไปทำภารกิจนะนะ
Never mind that for now.
ถ้าจำไม่ผิดนะนะ ถ้าเป็นแบบนี้นะนะ
Something is... Something has...
ให้ผมไปทำภารกิจรวบรวมกระดาษเพื่อผนึกไอ้นั่น
Letters blocked.
ไอ้สแลปปี้มันหลุดมาจากหนังสือครับ
So horrible.
คนนี้มันเป็นคนแต่งนิยายครับ ชื่อ อาร์ เอล Stine ครับ
Look under me. The drawers.
แล้วเผลอทำสัตว์ประหลาดในหนังสือมันหลุดนะครับ แล้วรู้ไหมเป็นไง <laughs> เป็นอย่างที่เห็นน่ะ ลำบากเราอีก แล้วไม่ได้มีแค่ตัวสแลปปี้มันหลุดออกมานะ
Oh my goodness.
ตัวอื่นก็หลุดมาเหมือนกัน
Phew.
เก็บยัส กูมนุษย์หมาป่า
Wow, much better. Okay, listen.
พวกเอลพวกผู้จิ๋วอะไรงี้ มีเยอะครับท่านผู้ชม
Oh no. Hide, quickly, under the desk.
แต่ไม่รู้มันจะมีอะไรอีกบ้าง แต่ ภาคแต่คืนแรกๆมันจะมีแค่พวกนี้ นั่นน่ะสแลปปี้มาแล้ว เกมนี้เราเก็บกระดาษแล้วก็ซ่อน เฮ้ย ใครกลัวฟะไอ้เชี่ยไอ้เด็กเหี้ย
The goosebumps.
ตุ๊กตาเด็กเหี้ย
Just one won't do.
กูไม่กลัวนะนะ
This one's
เย่
always good for a scare.
โอ้เย่ซิสซิส โอเค ใครกลัวฟะ เย่ใครกลัวฟะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ออกก่อนออกก่อนไปเก็บหนังสือหนังสือหรือสมุดก็ไม่รู้แต่เก็บไว้ก่อน
Released? Okay, now all you have to do is...
แล้วไปรวมหน้ากระดาษที่ขาดเพื่อผนึกไอ้ นั่นไอ้สแรปปี้
There's missing some pages. They're over there by the fireplace.
เกมนี้เราได้ รับบทเป็นเด็กฝึกงานของ
You will need two more pages.
ไอเอลสไตล์ครับ
Inside this house. You need a key to get out of this library.
ก็ โอเค
It's behind the blue books by the door.
เปิดไฟละ
Unless you can see in the dark, I suggest turning on the lights.
หากุญแจก่อน
The light switch is next to it.
นี่ไงกุญแจ ไปเถอะไปเถอะ
Now just gather up those pages.
โอเค เปิดประตู ที่มี โฆษณามานะครับ
Scare you, but if you see or hear anything strange, hide.
ผมเลยตัดออกไปบางส่วน โอเค เฮ้ย จะมีอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย ตัวผู้จิ๋ว
That lawn gnome is stealing a page. Don't just stand there, smash him!
เฮ้ย มันต้องมีเสียงอะไรแน่ๆ ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรข้างนอกเลย ใช่ไหม ผมยังไม่กล้าออกไปตอนนี้ ต่อไปก็โดนดิครับ
That's a graveyard ghoul. Slow,
นั่นแหละเกม ยัดกู
not too smart.
มันจะเป็นพวก ซอมบี้นะ
Just keep a little ahead of her. If she traps you, try and hide.
โอเค เกมนี้เอาชีวิตรอดก็ไม่ยากนะ ถ้าเราเล่นเป็นก็ไม่ยาก ขอให้มีความใจกล้าพอ เล่นไปยังวะ โอเคเก็บไปสองแผ่นแล้วไปต่อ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 แต่ผมรู้ได้ไงผมเล่นไปสิบรอบมั้งผมกลับมาเล่นอีกรอบเนี่ยผมก็เคย cast ไปแล้วรอบหนึ่งคลิปไม่ค่อยคุณภาพเท่าไหร่โอเคอยู่นี่แล้วเฮ้ยมันเก็บไม่ได้โอเคได้แล้วโอเคไป
You've completed the book.
เถอะไปเถอะออกออก ก่อน
Now find Slappy and open the book on him.
ออกก่อน ออกก่อนโอเคโอเคโอเคมันอยู่นั่นแล้วไอ้สแลปปี้เราต้องจัดการมันให้ได้
Just make sure the lights are on when you go after
ก่อนที่ มันจะมา jump scare เรา
Don't move,
Slappy.
หรือทำร้ายเรา
Stein. Back.
You're gonna try and put me in that book?
เยี่ยมสำเร็จ
That's not gonna. No, no, no!
นี่แค่จุดเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกเจ้าสแลปปี้มันเพียงเป็นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเพราะสงครามของจริงมันจะเริ่มขึ้นต่อจากนี้ต่างหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับเย้
Hoes, I don't fuck with them. Hoes, I don't fuck with them. Hoes.